ยันต์ประเทศไทยจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
เรียบร้อย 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 องศาเรียบร้อย 200 ครับ
องศานี่กูว่ามันบ่เหลือแล้ว
ลงไปเลยครับเลย โอ้ อย่าไปใส่ของเก่าเด้อ ตลอดปลอดภัย ลงถึงว่าง
ๆ เบิ่งกัน เบิ่งเอา ท่านเอ้ย ออกจากฐานละลง จ้องเบิ่ง